เก็บไปมโนตอนเวลาที่เราอ่านนิยายเรื่องวายอะไรอย่างเงี้ยทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับช่องจูนี่จอมแก่น กลับมาอีกครั้งนะคะกับช่วงห้ามหวั่นไหว EP ที่ 13 นะคะ หรือว่าปู่ชิงต่งเถียวจันนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูจุนหลังเหมยหนุ่ในธีมกัวฟงนะคะ หรือว่าธีมแบบชุดโบราณจีนนะคะ แล้ววันนี้จูก็มีบทลงโทษด้วยนะคะทุกคน มันก็คือติ๊กโชว์เอาไว้จิ้มกินกับเกี๊ยวนะคะ ทุกคน หรือว่าในภาษาจีนก็คือเรียกว่าทู่ค่ะ กินแบบ ไม่ไหวมากแม่ คือถ้าอยู่ในละครซีรีส์จีนนะคะ เขาน่าจะเป็นแบบผู้ชายแนวพะลองอะทุกคนที่แบบว่าคอยอยู่ในยามที่เราเหงา คอยอยู่ในยามที่เราแบบเราต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้เราต้องเข้าไปส่องก่อนนะคะ อู้มีความเป็นเว่ยอิงทุกคน ใส่ชุดดำแล้วก็เป่าขลุ่ยเฮ้ยคือเขาแบบเหมือนทำเป็นหนังเลยอะ ทุกคน ทำไมคนแรกมาก็ทำให้จูกลายเป็นแบบนี้ได้วะ ทุกคนเหมือนดาราจีนคนนี้ที่ชื่อว่าหยางหยางอะทุกคนรู้จักไหม เหมือนมาก รออะไรคะกดไลค์รัวๆ จูก็ยอมรับนะคะว่าเมื่อกี้หวั่นไหวค่ะ เฮ้ยเขาหันมาแล้วก็ยิ้มขนาดนี้มีใครไม่หวั่นไหวฮัลโหล โอ้ยทุกคนแค่นี้พอไหมเบาๆก่อนแบบยังไม่ต้องกินเยอะขนาดนั้น小女子敬各位
白首不相离。
โอ้ เฮ้ยมือเขาสวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปส่องเขาก่อนดีกว่า เฮ้ยคนนี้ก็เหมือนคนเมื่อกี้ค่ะทุกคนเขาจะแบบแต่งกับชุดโบราณจีนนะคะ
准备好了吗？我戒不掉你，像戒不了呼吸。
น่ารักถามว่าจะหวั่นไหวไหมยังไม่ถึงขั้นหวั่นไหวเพราะว่าดูจะหวั่นไหวกับผู้หญิงที่ดูหล่อๆทุกคน
拿来吧你。他唱着他乡遇故知。
โอ้ ขนลุกเลยทุกคน
臣女杨玉环参见陛下。
เฮ้ยจูชอบชุดนี้ชุดนี้น่ารักมากอุ้ยจูว่าจูหวั่นไหวเขาแบบดูหล่อมากเป็นไทป์ของจูนะคะโอเคค่ะจูยอมรับว่าจูหวั่นไหวนะคะ อู้
好きだよ。好きだよ。
เฮ้ยมันแบบทุกคนแบบ คือผู้หญิงหล่อมากทุกคนคือถ้าไม่ดูดีๆนี่คือคิดว่าเป็นผู้ชายนะเนี่ยแต่แบบเขาดูหล่อมากแล้วดูแบบโอ๊ยไม่ไหวใจละลายไปหมดแล้ว จูยอมรับนะคะว่าจูหวั่นไหวค่ะขอจูเข้าไปส่องเขาก่อนเถอะอู้อู้ คุณจิงโจ้ค่ะ เจียเจียไม่ไม่อะไรอย่างเงี้ยพี่สาวน้องสาว ทำไมดูไปดูมากลายเป็นว่าเรามาดูคู่จิ้นเฉยเลยทุกคน อ๋อ ขนลุกไปหมดเลยอ่ะไม่แพ้ผู้หญิงคนนี้ไม่ไหวคนเขาดีมากจะไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูดละ
我提着一壶酒来看花开花败
แค่เขาไปนั่งตรงนู้นคือมันก็คือแบบเป็นอาหารตาแล้วอะทุกคน คือแบบใครจะไปนั่งถ่าย TikTok แล้วแบบถ่ายออกมาได้ดูดีขนาดนี้วะชื่นชมในผลงานของเขานะคะเดี๋ยวเราไปส่องคลิปอื่นเขาดีกว่า สวยแต่ว่าจูยังไม่ถึงขั้นหวั่นไหวอะไม่รู้ทำไมเหมือน damage เมื่อกี้มันแรงเกินจนแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรขนาดนั้นนะ แบบหยุดไว้ตรงภาพนี้อะทำให้จูนึกกลับไปพวกนิยายวายที่จูเคยอ่านมานะคะคือเหมือนเป็นนางเอกกับพระเอกนะคะทุกคน คือมันทำให้จูคิดดีไม่ค่อยได้นะคะว่าทำไมต้องแบบว่า <laughs> เฮ้ยเราไปดูคลิปอื่นเขาก่อนดีกว่า
师兄，我要下山闯荡江湖。那美人呢？
มาดื่มดื่มมาดื่ม我干了这杯，你们随便。
天晴风烟雨
นั่นนะทำไมผู้ชายแบบฝั่งขวาสุดนะคะเขาเหมือนคอสเป็นผู้หญิงหรือเปล่า อุ้ยชอบจริตคนผู้ชายคือเขามาแรงมากจิกตาแรงมาก
远处歌声四方，与你。
ดูจนขนลุกอ่ะ
循着光照的方向，把你一这就成
โอ้ เขามีการสร้างบรรยากาศแล้วมันดูแบบดูดีมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคลิปอื่นของเขานะคะ
边舞东夏，君临天下，也许能一生。
อู้ อันนี้คือเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ
兵临城下，万看破
อ๋อ ย้อนยุคมาอยู่ยุคปัจจุบันนะคะ
我在江南，
อุ้ย เขาหล่อทุกคนเขาหล่อมาก โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ คือมันมีแบบสเปซให้เรามโนไปไกลมากค่ะทุกคนมือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเก็บไปฝันได้ค่ะทุกคนหรือเก็บไปมโนตอนเวลาที่เราอ่านนิยายเรื่องวายอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ไม่ใจเลยอะให้เราดูแค่นี้แล้วทำไมเธอไม่ให้เราดูต่อคือมันค้างคาใจอะทุกคน โอ้ ทำไมทุกคนเขาหล่อขนาดนี้เนี่ย สี่คนแบบใส่ชุดโบราณจีนแล้วแบบมาเดินใจกลางเมืองแล้วคืออยู่ในห้างอะไรเงี้ยเป็นใครใครก็ต้องมองประวานแล้วแบบแต่ละคนคือแบบโคตรหล่อ กินจิ๊กโชว์คลิปวันนี้นะคะก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะคะแต่ละคนคือไม่ไหวมากไอที่ทำให้จูแบบไม่ไหวนั่นก็คือแบบว่าความคู่จิ้นนะคะกรี๊ดจนจูเสียงแห้งแล้วนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้กับช่องจูนี่จอมแก่นด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย